ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่บนทำเลถนนรัตนาธิเบศร์มีห้องนอนถึง 4 ห้อง และรีโนเวทแล้วพร้อมย้ายเข้าอยู่ ถ้าใช่ติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ผม Big Well Remax Greenway นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านคริสตัลทาวน์โฮมนะครับตำบลไทรม้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็บ้านนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านโครงการทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับ ขนาด 23.4 ตารางวานะฮะซึ่งตั้งอยู่ในซอยไทรม้านะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนนทบุรี วันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตทุกท่านนะครับพาไปชมบ้านกันนะครับ เชิญครับ นะครับเข้ามาส่วนแรกที่เจอนะครับ ก็เป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับ นะฮะก็ในนี้ก็จะจอดรถคันใหญ่ได้ประมาณ1คันได้เลยนะครับ
With your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high.
ส่วนแรกของบ้านหลังจากที่เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงส่วนกลาง ซึ่งมีความกว้างโปร่งสบายมากๆครับ วัสดุในการปูพื้นจะทำมาจากหินแกรนิตขัดมันอย่างดี ซึ่งมีความสวยงามและมีความทนทานมากๆครับ
Already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look
เมื่อมาถึงชั้น 2 จะพบห้องโถงอเนกประสงค์ ซึ่งเราสามารถตกแต่งเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องหนังสือได้เลยครับ ห้องแรกจะเป็นห้องนอน Master Bedroom จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำอยู่ในตัว และวัสดุในการปูพื้นจะเป็นไม้ปาเก้ที่มีความหนาและขัดมันอย่างดี มีความสวยงามและความทนทานมากๆครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วในบ้านยุคนี้ครับ ที่ชั้น 3 จะมีห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 ยังไงเรามาชมบรรยากาศกันครับ ซึ่งความพิเศษของห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 ของบ้านหลังนี้ก็คือห้องจะมีขนาดที่กว้างครับ สมาชิกที่เข้ามาอยู่บ้านก็จะได้อยู่ในห้องที่สบายๆ ไม่แน่นไม่อึดอัดเกินไปครับผม ซึ่งในส่วนนี้ทำให้มีอารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวหลังหนึ่งเลยครับ ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นก็ผ่านการรีโนเวทเปลี่ยนวัสดุแล้วทั้งหลังครับ ให้ท่านย้ายเข้าอยู่ได้ทันทีเมื่อได้เป็นเจ้าของเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ชมภายในบ้านทั้งหมดแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ท่านกำลังตามหาใช่อยู่หรือไม่ ถ้าใช่กรุณาติดต่อมาที่ 0943246287 Big Well Remax Greenway ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ